คือผมเคยเห็นคนเขาชอบเอาไอ้พลาสเตอร์แปะสะดือ
เฮ้ย ช่วยเหรอ
แก้เมาหรือแก้แบบอยากอ้วก
ไอ้พวกพลาสเตอร์เย็นพลาสเตอร์ร้อนอย่างนั้นป่ะ
ผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนจุดโฟกัสหรือเปล่ามาโฟกัสตรงสะดือเราแล้วเราก็จะเอ้ยฉันร้อนจังเลยมันเลยไม่เมาอย่างนี้หรือ
คือมันฟังดูมันเป็นไปได้ไงตอนนี้ปัญหามันคือให้แปะเย็นหรือร้อนตอนนี้ซึ่งนี้ยังไม่กล้าฟันธงถูกไหมล่ะ
ผมว่าแปะร้อนเพราะ
อย่าใช้คำว่าผมว่าดิ
<laughs>
<laughs> มันต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องดิ
เออน่าจะลองแปะไปก่อนครับเผื่อลองพี่เบื่อก็ขา
อ่ะไฟหนึ่งลองร้อน
ไป อ่า
ขากลับแปะเย็น
ถ้าเมาอยู่แปลว่าไม่ได้ผล
หรือทีมงานช่วย search หน่อยอ่ะแผ่นแปะร้อนเย็นแก้เมาเครื่องบินทีมงานส่งจากกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคเลยอย.พลาสเตอร์ปิดสะดือแก้เมารถ ไม่จริงไม่จริงนะฮะ <laughs> ครับ
เจอ fake news
เป็นข่าวแชร์มั่วๆ <laughs> ว่าการเอาพลาสเตอร์ปิดแผลมาปิดที่บริเวณสะดือหรือหลังหูจะช่วยให้อาการเมารถเมาเรือหายไม่จริง
เอาไม่จริง
เชื่อไม่ได้
ใครเป็นคนเริ่มกันนะ
<laughs> เนี่ย
ไม่ แหล่งข่าวที่อ่านมาจากไหน
เราไปคุ้นมาจากไหนอ่ะดีนะพี่ไม่ไปลองทำดูอ่ะ